ไปบ้านเองอะ
เดี๋ยว เขียนว่าเป็นอย่างเดียวกัน เพราะว่ากับไฟ กับอากาศ
บ้านละไห
มันมา มันก็บอก ที่ว่ามาดี เตียงที่ยืนน่ะ เตียงโอ๊กเตียงที่ยืนนั่นน่ะ
ตู้ที่ผ้าผืนละ
แล้วปั๊มน้ำสองตัว มันไม่ได้เก็บ ที่เราค่าน้ำมันอยู่สูงอย่างเดียวแหละ
มาถ่ายรูปไปยิ้มก่อน
เออ ไม่เป็นไร
นะ ก็เดี๋ยวไปนะ ไปปุ้น ไปบอกไอ้ดีกับไอ้จุ๊บ บอกว่าลุงสมมาหั้นน่ะ เออ ครับ
ไปจะถ่ายรูปวะ ป้า ตีนลงหน่อย เอาลุกว่ะ ต้องลุกอะ เอาตีนลง เข้ากล้อง
คนรออยู่นี่ครับ คนรออยู่
ผมไม่รอแล้ว
ป้า เนี่ย ถ่ายรูป
ศรรามครับ ติดชื่อศรราม
นี่ของป้า
ถ่ายผมคนก็ได้ ไว้ออกกล้อง
เร็วๆ ถ่าย
เอาสวย จุ่มน้ำก่อน ไปยืนถ่ายตรงนั้นก่อน ถ้าถึงเวลาของเสียหายต้องน้ำแห้ง ก็ต้องมาดูกันเหมือนกัน แล้วมันจะไปกับลงไปแหละ ลงไปเนี่ยไปไหน เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
น้าเป๋นคนตุ๊กอะ
ตอบได้เลยเหรอ นี่มันย่ออยู่
มันไหลข้างหน้าวะ
ถ่ายน้ำสูงๆ อะ
หลานสาวก็ได้
จะเอายาสีนะนี่
เอาก่อนน่ะ
จะเอายาสีนั่นน่ะ บ่าคู่นู่นก็บ่เอา
โอ้ บ่เอา บ่เอา เอาเฒ่าละ
เฒ่าได้ได ป้าไปยังเอาห้าวๆ นั่น
ถ่ายนี่บ่ต้องถ่าย บ่ต้องถ่ายรูปเลย มันก็ออด
ลึกอะ
ลึกอะ มันลึก เข้ากระดูกไปแล้วลึก เทียบเพียงเดียวว่านั้นน่ะ
เอออะ
แต่ถ้ามันลึกอะ ต้องปรับตัวมันลึก
ลึกอะ
เลย
ครับ
ยอดบักวิเศษ
นี่ เต็มมาสวยขา
ปวดมันแห้งอะ
ถ่ายเลยเนี่ย ตี้ลึกๆ เนี่ย
บอกอยู่บ่นะ
เอาแหงนหน้าขึ้นมาหน่อย แหงนหน้าขึ้นมาหน่อย
เอาหามออกมาก่อน เปิ้นถ่ายรูปอันไหน เร็วเร็วเร็ว
อ้าว ใครมา
อ้าว ใครมา เปิ้นถ่ายรูป บ่ฮู้เปิ้นถ่ายรูป
ไอ้สัน
3232
เปลี่ยนพื้นใหม่ พื้นบ้านชำรุด
ตามรองด้านหลังเป็นกระเรียง ติดต่อกันเองเลย ไม่ต้องออกทาง ว. YF3 เชิญครับ บริการที่หมายเป็น 1224
อุ้ย ไม้อะไร
พูดได้ไม่ฟังเลย
นะครับ แล้วก็สำหรับพี่น้องที่จะเอายานะครับ
เปิดอะ เปิดประตูบ้านอะ
มันให้มันไหลผ่านมันพ้นนะ
แล้วสำหรับพวกห่อที่รอสักกำนะครับ สัก 20 นาทีเพื่อไปฮับได้ที่อันเต็นท์นะครับ เพราะว่าเราจัดที่เร็วนะครับ
ถ่ายไว้ก่อน
นะครับ ขอบคุณครับ
ใครประกาศอะ
รวย
บ้านไหนเสียหายนักเปิ้นหื้อ 30,000 หรอก เสียหายน้อยเปิ้นหื้อ 15,000
ผ่อนชำระเดือนละ 1,000
นี่ไป
กว้างกว่าใดกว้างกว่า
กระเจ้า
โอ้ กว้างขึ้นเลยนะ ไม่ว่าผมคิดว่าบน
79 อะ
รับแจ้งรถเป็นรถวิบากเก่าๆ ถูกต้อง ทราบ เจ้าของจะไปรับเนื่องจากเป็นรถเสีย
แม่ไว้ไหน ในบ้านก็
1229
บอกเขาแล้ว เขาก็เชื่อ
เออ บ่ลึกค่ะ อยู่นี่ครัวมันบ่มีอะ มันตาย มันใกล้ห้องเหมือง ได้เขาก็หนีออกไปก็บ่ได้ เขามาเจ็บ